เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โทษนะฮะ เอาใส่แว่นก่อน เฮ้ย น่ารักอ่ะ โทษนะครับ
อ๋อ
วันนี้เราใส่เสื้อคู่มาครับผม
ครับ ครับ
แต่ว่าอันนี้มันต้องมีคู่ด้วย
เอ๊ะ
ไม่งั้นไม่เหมือนกันทำไงดีนะ
ไม่ใช่ มันมันคู่แค่เสื้อตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องคู่ก็ได้
เนี่ยเอาคนเดียวอีกแล้ว
เก็บก่อนได้ไหม
แม่จ๋า
โอ้โหไอ้นี่
ขอตังค์หน่อย
มันเอาตรงๆเลยเว้ยเออ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเก็บก่อนนะฮะ
ได้เดี๋ยวผมเก็บให้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนเก็บให้ไง
ไป
เฮ้ยผมเก็บให้ไง
กูไม่รู้จักมึง เฮ้ย
เจ้าภาพนะครับปีนี้ปีสุดท้ายนะครับ ปีหน้าเอาคนอื่นบ้างนะ
ใช่สิ
ไม่ ไม่ใช่มันมีอะไรติดเสื้อหรือเปล่าเออ
เฮ้ยเดี๋ยวโชว์ก่อนต้องโชว์ก่อนเสื้อคู่นะฮะ
โจก่อนครับผม
วันนี้เราเตรียมชุดนี้มาโดยเฉพาะนะครับ
เพื่อทุกคนเลย
จริงๆนะครับถ้าไม่เตรียมมา
นะครับผม
ก็ไม่มีใส่นะฮะ
พูดเพื่ออะไรพูดให้มันแบบให้ให้มันแบบไม่ว่างอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
ครับผมนะ
ไม่
ก็
เออ
วันนี้ดีใจมาก
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มึงผิดคิวหรือเปล่า
นิด
มันถูกใช่ไหม
ถูกแล้วครับ
ถูกแล้วเหรอ
คุณคุณมีสตินิดนึงครับตอนนี้สมองสมองสมองคุณเนี่ยคุณคุณไปพะวงเนื้อหมดแล้วไง
อ๋อ
เอาละฮะวันนี้
ฮะ
นะครับอยู่กับ
ใครครับ
ริทและก็กันนะครับผมซึ่ง
ครับในคอนเสิร์ตการกุศลกันนิดนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ไม่รู้ว่า จะมีอีกหรือเปล่าในปีหน้านะครับผม
เอา
มีอยู่แล้วครับไม่รู้ไงว่าอนาคตเป็นยังไงแต่วันนี้จะทำให้ดีที่สุด
ครับ อ่ะ จริงๆขนาดนั้นเลย
ให้เหมือนเป็นครั้งสุดท้าย ที่เราได้อยู่ด้วยกัน
โอ้โห
ดังสุภาษิตที่ว่า ไม่เห็นโลงศพ
ไปซื้อร้านอื่น
ไปศาลา อ๋อ
เล่นอะไรห้าบาทสิบบาทเนี่ย
โอเคโอเคแหมห้าบาทสิบบาทผมตลกตายห่าแหละ
กูไม่พอ พอแล้วขอพูดเลย
ขอโทษครับขอโทษครับงานการกุศลนะครับผมต้องพูดในสิ่งที่ดีๆนะครับรายได้มอบให้กับวัด
พูดไม่พอเออ กัน กูจำเนื้อกูก็เหนื่อยพอแล้ว เอาชื่อ มอบให้กับวัด เห็นไหม
วัดตรี วิสุทธิธรรมนะครับผมก็
มันมองหาใครวะเวลามันพูด
ครับมองหาพ่อครับผมเพราะว่าพ่อช่วยจำเอาไว้ ครับ ครับ
ครับ
พ่อมึงไม่ได้มาเลยครับ
ครับ
พ่อกูอยู่นี่
ครับ
นะครับ
ครับไม่เป็นไร
เวลามองปุ๊บเนี่ยพ่อจะ
ไม่เป็นไร
ช่วยได้
ครับ
ช่วยกันได้
ช่างพ่อ
ครับ ครับ ถ้าแม่มึงมาก็
ฮะ
ใช่ เหรอ
กัน
เอาพูดดีๆดิเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มึงคนเดียวเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
โอเค
อ่ะ
วันนี้นะฮะพวกเรารู้สึกดีใจมาก
เราเตรียม เราร้องเราร้องเพลงคู่กันยัง
ยังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ดิ
เออมันเป็นไปไม่ได้ไง
อยากฟังเพลงคู่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงคู่ไม่ใช่ครึ่งใจครับผม ครึ่งใจร้องไปแล้วกองก็จะส่งมาตึ้งตึงอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวนะ มึงฟังแค่ตึงเดียวรู้เลยว่าเพลงอะไรเนี่ย
เหมือนกันลิศคนเรามีพรสวรรค์ไม่เหมือนกันอย่างเมื่อกี้เนี้ยลิศพูด
อ๋อ
เอส ดี อะไรเงี้ยกันไม่รู้เรื่องไง
อ๋อ
แต่แค่การฟังเสียงตึ้งเนี่ยกันรู้เพลงอะไร
อืม
เมื่อกี้เนี้ยกันเนี่ย
เฮ้ยเอาตรงๆไม่ฟังนึกว่าระบำชาวเกาะ
เมื่อกี้เนี้ย สารภาพตรงว่าที่ฟังอยู่ลิศฟังลิศร้องอยู่ข้างๆเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าดนตรีเล่นไม่ดีหรือว่าลิศร้องไม่ดี คือถ้าเกิดว่าดนตรีเล่นไม่ดีขอโทษนะครับผมเพราะว่าบางทีแบบคือลิศมันเป็นคนร้องแบบนี้ไง
คือสะเทือนใจมากเลย ไม่เราก็แบบเนี่ยก็อุตส่าห์แบบเลือก
ไม่เอาอย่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 าไม่เอา
ไม่รู้สิกัน ปล่อยมือเราเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมเมื่อกี้พูดแบบพูดมึงกูทำไมพอจับมาพูดพูดเราอ่ะ ฮะ
โอ้ไอ้นี่เดี๋ยวทางบ้านเขาก็คิดจริงหรอก ไม่
อ่ะ
คือเราก็อยากแบบว่าร้องเพลงแบบ ให้มันแบบ มากมายหลากหลายขึ้น
ใช่ไหม
เลเวลก็ต้องยากขึ้นไม่ใช่จะมาร้องชอบจริงๆนะชอบจริงๆนะเซ่ ยากจริงๆนะยากจริงๆนะ
มันต้องเป็นไปตามเสื้อผ้าเออ พอเมื่อกี้นี่เป็นแบบแนวแบบร็อกเกอร์ใช่ไหมต้องแข็งแรงทับทับพอแบบเปลี่ยนเป็นแบบแนว
อืม
cute
ออกเสียงไม่ถูก
ต้องเป็น
คิว ก็เนี่ยไง
เหมือนทำอะไรผิดมาทั้งชีวิตเลยนะ กูเนี่ยคือ
โอเค
แนวคิว
พีท
อ่ะ
เคี้ยว
เออ
โอ้ เนี่ยไง
ร้องเพลงดีกว่า
เออ
นะครับนะ
นี่ไปเตะบอล เนี่ยดูดิ
เพลงต่อไป
ดูดิเห็นบอลสำคัญกว่าแฟนคลับคิดดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห เป็นนิดนะถ้าเป็นงานแบบรวม
ลิฟต์ครับ พูดอะไร
แป๊บนะ
เนี่ย
แป๊บนึงนะ
ให้เกียรติด้วย
ถ้ากูตกลงไปจริงเนี่ย
รู้ไง
กูไม่ได้ทำประกันชีวิตไว้
รู้รู้รู้ว่าแรงถีบแค่ไหนที่แบบลิฟจะแบบเฮ้ยเจ็บแบบน่ารักน่ารัก
อืมแบบไหนนะ
ถ้าถีบถ้าถีบแรงเจ็บแบบน่ารักน่ารักแบบคิ้ว เนี่ย ถ้าไหนถีบแรงไปเนี่ยลิฟตก
เวลามึงจะทำอะไรนะให้เกียรติเขาตัวเองด้วย โอ้อุตส่าห์ไว้สเฟิร์ม อ่ะนะครับเออเราเริ่มนอกเรื่องไปเยอะแล้วนะครับ
โอเค วันนี้ ใช่ครับ
กลับมาไหม
กลับมาครับกลับมา
ป่ะ
เออ เออเพลงต่อไปนี้นะฮะ
อะไร
เขาเรื่องเขาเรื่องเขาเรื่อง
อะไร
เพลงต่อไป
อะไร เออ
เพลงนี้
อ่ะนำเข้าให้นำเข้า
อ่าเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่า
เพลงเศร้าเลยเนี่ย
เพลงเพลงเพลงน่ารักเพลงน่ารักนะครับ
มึงเศร้า
คือ คือ มันเป็นความรู้สึก
มึงยังไม่เลิกเศร้าอยู่เนี่ย
เป็นความรู้สึกของคนที่แอบรักคนใครสักคนหนึ่งเหมือนผมแอบรักลิศอย่างเงี้ย แต่วันหนึ่ง
ครับ
ขณะที่ลิศเดินไปเนี่ย
ครับ
ผมก็ได้จะมองว่าเฮ้ยลิศจะเดินไปทางไหนจะได้เดินตามไปถูก
อืม
แต่ระหว่างทาง
ครับ
ลิศเจอพี่โน่เข้า
มันมันเป็นแค่การเปรียบเปย
มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับเพลงเพลงนี้ครับ
อืม
ถ้าไม่เชื่อลองฟังกันดู